สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเมืองสุวรรณพี่น้องจ๋า มื้อนี้เมนูอันปอบเข่าพี่น้องค่ะพี่น้องจ๋า เมนูปอบเข่าค่ะเป็นหยังคือเมนูปอบเข่าที่เบิ่งที่นี่พี่น้อง มีก้อยขมส้มตำแล้วก็แหนมหมูค่ะแหนมหมูเฮ็ดเองนะคะเด้อเฮ็ดเองแพรวาเฮ็ดเองค่ะ แหนมหมูเราทำเองของเรานะคะนี่ค่ะ มาค่ะมากินน้ำแพรวาพี่น้องจ๋า มาจวดจัดน้ำแพรวาพี่น้องเด้อแซ่บๆจ้ะเบิ่งแน่นี่พี่น้อง เบิ่งตามนี่เด้อค่ะนี่ปอบอียิบลงค่ะ ปอบอียิบลงค่ะผมตำบักหุ่งค่ะส้มหมูแหนมหมูค่ะ ปอบอียิบลงค่ะมื้อนี้ มาค่ะมาค่ะ มากินนำกันเลยพี่น้องจ๋ามามาค่ะมากินนำกันเลยบ่อะไรทางต่างกันเลยนะคะเนาะน้องแบมหิวแห้งนะคะสบายดีพี่น้องเบิดสุขทุกคนมาของสุวรรณพี่น้องจ๋ามาค่ะบัดนี้ปอบสิงด่างค่ะมีก้อยค่ะ แล้วก็มีอันแหนมหมูแล้วก็ตำบักหุ่งแล้วค่ะมาค่ะบ่อะไรห้างจวดเลยค่ะหิวแห้งแล้วบ่ไหวบ่ไหวตายค่ะมา ข้าวเหนียวคนละห่อค่ะพี่น้องค่ะ มาใกล้ๆดิ ก้อยขมพี่น้องเอ้ยน้องแบมก็อยากคือกัน มีปอบลงค่ะแม่ก็ลูก ผักกินกำเขาก็ มีถั่วมีแตงแล้วก็มีอันผักหอมป่นฟังลาวค่ะ อัน ตำบักหุ่ง ก็ แหนมหมู แหนมหมูออกมาอย่างเนาะค่ะ ขัดเอง น้ำหมูขัดเอง หลายอย่างค่ะผมเนาะ สามอย่างเลย พริก เอาออกเนาะ คุยเอาลูกใหญ่ๆเลยลูกคำใหญ่ๆลูก คำใหญ่ปมๆตาสวดๆลูก ต้องอายป้าลุง คำใหญ่ คำใหญ่ป้าลุงเบิ่ง ให้กินคำหน่อย แบมมากินผักหมดทุกอย่างนะพี่น้องเด้อ จ้อยพี่น้องสิว่าน้องแบมกินผักอีหยัง น้องแบมบ่ได้หิผักจ้ะ บ่คืออันนั้น น้องแบมกินทุกอย่างฮะ ผักมีสีชอบน่ากินเบิด กินแล้ว แซ่บเนาะก้อยเนาะ แซ่บเนาะ กับบักพริกเนาะ จะก้อย ก้อยบอกคนบ่ต้องขมแห้งพอดีแซ่บเนาะน้องแวบกินคำไง ปลาลูกเมือง เนื้อปลาลูกก็อยากเนาะ ผมคิดว่าเป็นหน่วยเนาะ คำไง นั่นแหละ ตำบักหุ่งพร้อมเลย ส้มตำ ก้อยเนื้อส้มตำส้มหมู จำน้ำก่อน คำใหญ่ๆ โปมๆ พี่น้อง ใหญ่ลูก คำใหญ่ลูก เรื่องใหญ่เบิ่งดู ของเฮาเฮ็ดเอง คำใหญ่ อุ้ย คำใหญ่ พี่น้องมึงนำ ป้าลุงมึงนำ คำใหญ่ๆ ดอก บ่ต้องย้านเนาะ ตาสวดๆ เลย ตัวห้าฝัก 10 พี่น้อง หกฝัก 10 อันสั้น อันสั้น ผักแพง นี่แหละ ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ก็แซ่บไปอีก เยอะน้ำเนาะ ย่อนย่อนเป็นไงบ่ เรื่องไง มันใหญ่ด้วยนะ คำใหญ่ๆ ป้อมๆ น่ะ ตอนนี้ เอ้ย เข้าไหม น้องสาวซื้อผักหอมมาฝาก แต่เพิ่นเป็นเดือนนี่พี่น้อง มาถึงเดือนเนาะ 20 กว่ามันถึงเดือน ลืมไป ให้เดือนแดงลูก แซ่บ แซ่บบ่ พี่น้องจ๋า แล้วกินหลังไมค์พี่น้องเนาะ คลิปมันยาวจ้ะ แต่แพรวาจะกินกับน้องแบมหลังไมค์ค่ะ คลิปมันยาวเลยจ้ะ จ้ะ พี่น้องจ๋า คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า